เอาทุกคนพร้อมนะ วันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ วันนี้วันอะไรเนี่ย เออวันตรุษจีน งั้นกิจกรรมวันนี้ก็คือให้เข้ามาทีละคน แต่ต้องขอแบบถ้าเข้าไม่ธรรมดา แล้วถึงจะได้อั่งเปา <laughs> เออนี่อั่งเปานี่เห็นไหม ถ้าเข้ามาธรรมดาไม่ได้ซองนะ อันนี้จากเจ๊ใหญ่เฮียใหญ่ฝากมาให้ อ่ะเริ่มนะ คนแรกใครจะมาก่อน คนแรกสองซอง เออ คนแรกสองซอง เอาก็เริ่มหรือยังแล้ว ก็มาสิ ใครคนแรกก็มา
ซองแน่นะ
อ้าว ซองเดียวครับ ก็ชักช้าเมื่อกี้
ถ้าธรรมดาไม่จดจำใช่ไหม
ไม่ธรรมดาไม่ได้ เออ <laughs> คนแรกสองซองไม่รู้คนเดียวด้วย มา คนต่อมา ถ้ามาธรรมดากลับไปต่อแถวใหม่นะ มามามานี่นี่มาแล้วมาแล้ว อ่ะอ่ะโอเค แล้วอีกหนึ่งกฎนะ ห้ามท่าซ้ำด้วย เออ มา มาดิ มาเลย เออ ให้มันได้ตั้งใจทำงานเหมือนวันนี้ด้วยนะ มา อันอันอันนี้คือมันเป็นอยู่แล้ว มันเลยถนัด เออ ต่อต่อ ซองมีพอครบทุกคนหรือเปล่าไม่รู้นะมาช้าเนี่ย นี่ <laughs> ป้าป้าแดงก็เอาอ่ะ เอาดิ ใครต่อครับ ใครต่อ ซองหมดไม่มีเพิ่มแล้วนะ มีพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ มีอีกไหม เออ อีกที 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 เออ อ่ะโอเค ใครต่อ ใครต่อ ธรรมดาต่อใหม่ต่อใหม่ธรรมดาไป ผู้จัดการส่งเข้าประกวด ขยับมาด้วยพี่ขยับมาด้วย เออ เออ เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามา เออ <laughs> โอเคครับ เอ้ยไม่มันธรรมดาไปไม่เอาไม่เอา หมุนหมุนตัวทีอ้าวเออเออเออหมุนหมุนอ่ะอ่ะอ่ะเป็นคู่เป็นคู่ เอออ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมเอ้ยถ้ามันหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะเนี่ยพี่งุนโอ้พี่งุนนี่ตัวเต้นหน้านาคเลยเนี่ยทำไมวันนี้เขินกันเยอะจังเลยเนี่ย อันนี้คือสิงโตแล้วใช่ไหมอ่าสิงโตก็สิงโตอ่ะ เอา เอา ครับ ห้าซองสุดท้ายนะเอาหมดแล้วไม่มีเติมให้นะช้าเหลืออีกแค่ห้าซองกับเจ็ดคน เต้นหน่อยดิเต้นหน่อยโยกหน่อย <laughs> ผู้ใหญ่อาวุโส เออไม่ต้องอายมา เอาไอ้นุ่นเต้นแทนหน่อยได้มา เออมา อ่ะเอาไปให้มัน มาเร็วๆคู่สุดท้ายเอายังเอาให้จบเพลงเลยมา เออ เออไปยาวไปยาวไป <laughs> เออไป มีลูกค้า ขอบคุณ ผมอวยพรให้หน่อยแล้วกันที่ให้ไปมันไม่ได้เยอะมากหรอกเอาไปกินขนมแล้วก็เอาไปเป็นเงินทุนเนาะเอาไปเที่ยวเล่นวันนี้ก็ไปกินกันให้สนุกสนานก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับผมเฮงๆปังๆครับรวยๆทุกคนขอบคุณครับ